สวัสดีค่ะวันนี้พามาชมร้านขายของไทยแต่เจ้าของเป็นคุณเวียดนามมีสินค้าไทยเยอะเลยค่ะแล้วก็สินค้าเวียดนามไปชม,มันเลยค่ะร้านไทยค่ะร้าน,นร้านเอเชียเปิดที่บวงทุยวันนี้วันแรกค่ะมีกระเจี๊ยบด,ด้วยกระเจี๊ยบซอสสดนี่ข่าข่าแล้วก็กระาชายแล้วก็มะละกอผอีผักไทย สดมากเลยอยู่ๆอยู่ใกล้อยู่ใกล้แล้วค่ะมีร้านมาเปิดเจ้าของเป็นคนเวียดนามแฟนเขาเป็นคนที่นี่มะม่วงมะม่วงเปรี้ยวมีบุ้งบุ้งแก้วด้วยค่ะมะเขือผักคะน้าโอ้ยดีจังเลยเที่อทำบริเวลา Yes, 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 yes. Because we have to finish to prepare everything. Yeah. And it's a lot of work. Yes. I enjoy a lot. I must have drive hard. Because when it comes to me, they like, ah, this, I just move this one, but not finished. I wait, I finish. La, la, let it go. Please, I want to come pick me. Okay. But you have to work to always Allow Thai people here. We always. นี่ค่ะของไทยของไทยน้ำมะขามน้ำมะขามปรุงเยอะปลาร้าใส่ซุปตามแต่ที่นี่บางตามปลาปลาหมึกบางทีเขาก็ใช้ตาเป็นเป็นภาษาหนึ่งค่ะที่กินมันเป็นของไทยอดีตเหมืนการตาเด็กสมบูรณ์ ็เป็นชื่อภาษาต่างประเทศค่ะมาม่าค่ะมามาขายที่นี่มีภาษาไทยด้วยมีหลายที่มั่ฟังเดียวค่ะฟังเดียวก็สี่สบบาทสองสี่สิบาทสีบาท Thank you very much. Yes, I must be enjoy with you. Put to YouTube, because she is YouTuber. Wow. Yes, she have many many YouTuber. Thank you. And if she send to YouTube comments, and then but she, she make yes, but she see banyak banyakเลย. Makcik kau kau. เป็นบุญเซ็นบุญเซ็น yes เซ็นดิฉัของไทยนั่นเลยอ้าวว้าววนี่ของไทยของไทยเป็นเอเชียค่ะภาคเอเชียก็มีเพราะว่าจะของเป็นเวียดนามนี่ฟ้าไทยเนี่ยาซอสต้มข่าต้มข่าอู้ดีเยอะเลยนี่ก็ฟ้าไทย ออโนมโต้โงคงโครุก yeah, ็มีค่ะเฟ้าไทยก็เป็นของไทยที่มีแต่ทุกอย่างมีใก่ไม่ต้องไปไก่แล้วค่ะดแต่ก่อนต้องนั่งรถไปค่ารถเป็นพันเลยค่ะ and every every restaurant, use this their โ l o ี้ i g h t ผอรู้อ yani. oh ันนี้เป็นของเวียดนามเยเพราะว่าของไทยกับของเวียดนามมีตรงนี้เพราะว่าเจ้าของเจ้าของกิจทุลเวียดนามจะมีมาจากเวียดนามก็ของไทยี่ข้างบนนี่ของไทยถ้าอย่างนี้ท่านี้จหนังสือเวียดนาม